เดี๋ยวต้องถามเขาว่าเข้าใจอยู่ 24 ตุลาจะให้มางานกฐินบ้านน้องเกียรติ เดี๋ยวต้องคุยกับดอกเตอร์
พี่เฉลิมพลมาลคำของเรานะครับคุณผู้ชมดีใจมากรู้สึกดีใจมากครับ
ครับ
ที่มา งานหลวงพ่อเพชรหลวงปู่สวงครับสวัสดีครับพี่เฉลิมพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเฉลิมพล มาลาคำก็มีโอกาส มานมัสการ หลวงปู่สวง หรือว่าเกจิ ของอีสานใต้ที่ดังที่สุดนะครับหรือว่าเรียกกัน ทั้งทั่วประเทศทั่วโลกว่าเทวดาเดินดิน และก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เคยมาตั้งแต่ตอนที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ยังไม่มรณภาพ ก็เคยมาอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังความศรัทธาในใจก็ยังเชื่อว่าหลวงปู่สวงยังอยู่ดูแลคุ้มครองเรา วันนี้มาวัดหลวงปู่เพชรหลวงพ่อเพชร ท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่ครับใช่ไหม มาในนามของ หลวงพ่อเพชร แล้วก็ได้มีโอกาสมาสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับพี่น้องทุกสารทิศ ที่มาฉลองอุโบสถนะครับวันนี้เป็นงานฉลองอุโบสถที่ยิ่งใหญ่มาก อุโบสถสวย สถานที่ร่มรื่นครับน่าพักผ่อนหย่อนใจและก็น่าศึกษาดูแลงานหรือว่าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาหลังจากที่ไปวัด ไพพัฒนาแล้ว ก็น่าจะมาวัดนี้อีกที่หนึ่งฮะ วัดของ
วัดป่าเขาพลานเพชร
วัดป่า
เขาพลานเพชร
เขาพานเพชรนะฮะ ตั้งอยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับที่หนึ่งอีกน่า มานมัสการและมาเคารพตรงนี้ ก็อยู่ในเครือหรือว่าด้วยสายของหลวงปู่สวงนะครับวันนี้ก็ดีใจครับมีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องที่มีใจบุญสุนทานที่มาทำบุญกันก็ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่เฉลิมพลมากนะครับอยากนิดนึงนะครับท่านนายกด้วย พี่เฉลิมพลอยากจะ คิดอยากจะแต่งเพลงหลวงปู่สวงไหมคิดอยากร้องไหมสักเพลงหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้เพลงหลวงปู่สวงก็มีหลายคนที่ร้องครับ
ร้อง
แต่ก็ยังดูก่อน ครับ
แต่พี่เฉลิมพลชอบร้องเพลง
ก็หลวงปู่มั่น
อ๋อ
ก็มีฮะ
เกี่ยวกับน้องเมีย
มันเป็นเพลงฮะ
มีเพลงอะไรจะร้องใหม่ๆสักเพลงให้
ให้มองในด้านศิลปะ
ศิลปะเนาะครับ
เพลงใหม่ๆนี้ออกมาเป็นคำไม่สุภาพ
อ๋อ
เกี่ยวกับ สั่งความหาสั่งคำหาหมาสั่งความหาหมา หรือมันเรื่องราวแค่เมื่อก่อนไปจีบสาว เมื่อก่อนก็ไปจีบสาวมีหมาตัวหนึ่งก็เฝ้าอยู่
อ๋อ
แล้วที่หมาดุนะแต่ก็ปิ้งไก่ปิ้งเนื้อไปให้กินทุกวันจนหมาเชื่อง พอหมาเชื่องแล้วมันก็ดูแลเราตอนไปหาสาวๆนะ
ครับ
พอพักหลังมา แฟนผู้หญิงก็ไม่มีคนใหม่ก็เลยไม่มีอะไรจะฝากก็เลยสั่งความพูดไปหาไปบอกเขาด้วย ว่ากลัวหมาไม่เข้าใจประมาณ
มีร้องได้สักท่อนไหมพี่เฉลิมพลอยากฟังสดๆเลยได้ไหม
ขึ้นก็ ขึ้นต้นว่าไงลืมแล้วสมองเบลอแล้ว ก็จะมีสั่งความหามาแล้วก็สักวันต้องเป็นเรา สักวันต้องเป็นเรา เจ้าแต่งงานไปอ้ายก็เสียใจเติบอยู่ดอกละ แต่อยากสั่งความมาตัวที่รอท่าอยู่หน้าบ้านสามไว้ เคยได้กินของตอนเนื้อแห้งเนื้อหมูปิ้งไก่ ย่านหมามันกี่สงสัยที่พอเห็นอ้ายไปคือเก้าประมาณนี้ครับก็ฝากทางช่อง เฉลิมพลมาลาคำ Channel นะครับ กดให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่เฉลิมพลอย่าลืมกดช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วย
ครับผมกับพญานาคนะครับแล้วก็ฝากด้านการเมืองนิดนึง
<laughs> ได้
ด้านการเมืองผมเข้าเป็นนายกนะ
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกนายกป้ายแดงที่ไม่เคยอยู่ ในตำแหน่งบริหารเช่นนี้แต่พอมาตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า มันมีความสำคัญที่สุด สำหรับผู้บริหารทุกคนที่จะต้องทำก็คือเราเข้ามา เพื่อเสียสละนะครับ อย่าคิดว่าเรามาเอา คือเรามาให้ แค่เงินเดือนมันไม่พอกินหรอกครับครับ มาให้ดีกว่าผมบอกว่า สมมติว่าเขามีเนี่ยที่โดนข่าวที่มีซองขาวซองเขียวเนี่ยเพราะอยากได้เยอะไง ก็เลยโดนนะฮะด้านวงการนี้ ผมคิดว่าเงินเขาให้เรา ใช้2 วันก็หมดแต่ความดีไม่มีทางหมดครับ ยังอยู่กับเรา
ยิ่งให้ยิ่งได้
ยังอยู่กับเราตลอด งั้นถ้าให้ได้ให้ไปเลยครับไม่
ยิ่งให้ยิ่งได้เหมือนหลวงปู่สวงเนาะ
ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับยิ่งให้ยิ่งได้ ก็เหมือนผมที่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาแล้วก็ตอนนี้เป็นนายก ก็ยังเหมือนเดิมครับขอบคุณฝากท่านนายกด้วยนะครับ ดูแลผมด้วยดูแลท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เฉลิมพลมากครับขอบคุณครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมาตามผู้โชคดีนะครับคุณพี่เขามาทำโรงทานที่
สวัสดีค่ะ
วัดป่าพลานเพชรนะครับคุณผู้ชมที่มาทำโรงทานไม่ใช่อะไรก็ถูกเลขนะครับถูกเลขกับหลวงปู่สวงนะครับถูกเลขยังไงเราไปดูกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องถูกเลขเหรอคะ จะฝันเห็นหลวงปู่ไปหาบ่อยๆมากหลวงปู่หลวงพ่อไปหา แล้วก็เลยโทรหาหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า ไม่ต้องตีเลขนะลูก เดี๋ยวหลวงปู่ก็ให้เอง ก็ถูกเอง ซื้อเลขไหนมันก็ได้เลขนั้นแหละพี่
ได้กี่ใบแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ซื้อตัวไหน
ออกตัวนั้น
ออกตัวนั้นเลย
อย่างเช่น83นะ
ทีนี้ไอ้83เนี่ย
เขา
เขาบอกว่ามีแต่คนโง่ซื้อยอมรับว่าตัวเองโง่จริงๆเลย
มีแต่คนบ้า ถูก 83ได้กี่ใบครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ งวดนี้ซื้อไปเยอะเนาะ5 ใบนะพ่อเนาะ
โอ้ คุณพี่ก็ไม่ได้ซื้อด้วยบัด
นี่แหละเขาไปซื้อให้
ซื้อให้โอ้อันนี้ได้ไปทำบุญอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้ได้ทำโรงทานลูกชิ้น มาถวายหลวงปู่ค่ะ วันนี้ตอนนี้
ลูก เกลี้ยงเลย
น่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าจัดหนักมาให้เลยค่ะ
อันนี้ให้ที่ปัน
อันนี้ให้พี่ทิพันธ์นะคะ
โอ้เดี๋ยวเอาไว้บูชาสักคืนหนึ่งค่อยไปกินพรุ่งนี้อุ้ย
สา ธุ
สวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักเนาะอันนี้คือ
ป้านายค่ะ
ปอนายอยู่ที่
สุรินทร์ค่ะ
โซลินเนาะ ครับผม แต่บอกตำแหน่งไปเดี๋ยวตกใจ
ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรู้จักกันนะครับอ่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณพี่วันนี้ชอบเลขไหนนะชอบเลขยัง
ยังไม่ได้ฝันเลยเดี๋ยวขอปู่ก่อน
ขอฟันพูดก่อนเนาะ
วันหน้ารางวัลที่หนึ่งครับ
ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าขอรางวัลที่
วันหน้ารางวัลที่หนึ่ง
เลย
หนึ่งกับปู่ก็แล้วกัน
เราทำบุญ
ปอมาวันนี้อธิษฐานยังไงบ้างครับปอมาครั้งแรก
ก็ คนที่มาทำบุญร่วมกันพี่รุ่งพี่สาลินแล้วก็ครอบครัวนะครับก็ ให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ถูกหวยรางวัลใหญ่จะได้มาทำบุญกับหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งครับ
เจอกันวันกฐินนะคะพี่
จ้ะเคยมาไหม
นะครับเคยมาครับเคยมา
เคยมา
ครับผม
ศิษย์หลวงปู่สวงเหมือนกันเคยมา
ใช่ครับครับศิษย์หลวงปู่หลวงพ่อเพชรครับ
พี่รุ่งมาบ่อยไหมพี่รุ่ง
มาบ่อยบ่อยมากๆเลย
ครับบ่อยมาก
บ่อย
อ๋อมาบ่อยแล้วคุณพี่ทางนี้
ค่ะ
มาเหมือนกันครับมาบ่อยครับ
มาเหมือนกัน โอ้ยคนลุกเลยพูดแบบหลวงปู่สวงนี่คนลุกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับหัวหน้าวันนี้เกียรติได้เกียรติหัวหน้ามาด้วยเพราะว่าหัวหน้า
วันนี้มีหัวหน้ามาด้วย
มาหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
โอ้
อานิสงส์ผลบุญแรงมากครับแรงแรงแรง
แรงบุญ
แรงบุญ
เดี๋ยวหลวงปู่ให้ดลบันดาลเจอกันอาจจะหลายๆที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะไปถึงประเทศเขมรก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
ที่หลวงปู่สวงอยู่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสวัสดีครับผม
กับ ท่านผู้ว่า มา สุรินทร์ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขและให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาพุทธังปาสิทธิกัมมังปาสิทธิสังฆมังสิทธิวิญญาณสัมปันโนทิติวิโลวาจุกาสติมาปฏาสัจจามิโนนี่ กลับไปถึงก็เอาไปจุดธูปด้วย19 ดอก นี่จะเอาอะไรก็ได้ บอกแล้วบอกจะเพิ่งเอาเมียไม่เชื่อ วันนี้ตะวันจาริยังภูพนังงานรักใจอิตภะกัมมาปฏิทิเมตบันตรายังวินาศติสัพพสิทธิปสุมินะมนมัสการครูอาจารย์เจนท่านมาสู่ครูทั้งหลายเจนท่านในส่วนเจนท่านมาสู่ทุกการท่านข้าแต่พระกัมมลก็ต้องมนทนไว้เครื่องหลังนี้ก็บาปเราเดินเย็นครอบครัวทุกสิ่งนานาครอบน้ำแต่เรื่องให้เดินขึ้นมาครอบน้ำอัคราอีกยังอัศพระธรรมน้ำมานะอานาปานะตะกอนะอานะอาตาอัส นี่ อิตานังติยังกายโยวิสาปะโมขังวิตาริยังเอหิวุฒานุภาเวนิธรรมานุภาเวนิสังฆานุภาเวนะพุทธพระพระ รวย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 เอาอย่าง นะ
อานาปานะตะกอนะอานะอาตาอัส มิอันนี้ไม่มีพุทธังพุทธังพุทธังอานะอาภะพุทธังแต่เป็นปริยา ถามว่าอะไรเป็นนักตีนะหลังยังไงก็วิสาปาโมขังอาจารย์ยังมีพุทธานุภาเวนะมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสัตตา เอ๊ะ รวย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  วิสาปาโมขังอาจารย์ยัง นุภาเวนิสังฆานุภาเวนะสัตตา ไป วิสาปาโมขัง ผมมาได้มาทำ
ครับรอเลขมงคลหลวงปู่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ยอดหางปัจจัยเท่าไหร่แล้วรอดูก่อนนะครับ ว่ายอดหางเท่าไหร่นะครับ
ใจให้มั่งให้มีให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ให้ร่ำให้รวย อยู่เย็นเป็นสุขกันนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพี ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ชยสิทธิ ธานัง ลาภัง โสตถิ ภะยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต สิริมังคะละ อิทังวา ปุพพังวา กะนังวา ราชกุมารวา ราชกุมารีวา พระมุนีวา เทวา ราชาวา เสขีวา พราหมโณวา อิทิวา ปริโสวา พาณิชาวา เอหิ มี ปูชนียัง วันทามิ สัพพทา นะครับ ครับ กราบกาจนะกรัง จังเบิงเจิงกับจักกี้ และเจอกันจังเบิงเจิง เวรกระกระไปโปนะโมพุทธายะกันตุยตุกันตุยนิด กันตุยมามากัวกู เพียงรวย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 
สองคน